ไปเอามะพร้าวที่เรา เอ่อลงเลกเกอร์เสร็จแล้ว เนื่องจากเราเราทาเลกเกอร์ลงข้ามคืนไว้ เดี๋ยวช่วงนี้ฝนจะตก แต่ครูเขารดน้ำต้นไม้ขยัน เออ นี่ลมแรงมากเลย ดูดูต้นไม้ ต้นไม้ปลิวเลย ปลิวไวเลย ลมมันจะแรง ก็ ดูท่าทางฝนจะตก ก็เลยเนี่ยเรา ครูรดน้ำโดน โดนเลย นี่ เราเอาทาเลกเกอร์เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ เราเอามาแขวนไว้เพื่อ ให้มันแห้ง อืม เดี๋ยวเราเอาออกมาเลย เนี่ยเป็น มะพร้าวที่เราเตรียมไว้ เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งก่อน เนื่องจากเราแต่งก่อน แต่งเสร็จแล้วค่อยเอาไปลงกระถาง ก็ทุกทุกอย่างมันหลายขั้นตอนหน่อย ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว ใน คลิปที่แล้วที่พระลงไปเรื่องเอ่อ มะพร้าวที่พระปอกไว้แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะเรามา ทาเลกเกอร์ แต่เนื่องจากเลกเกอร์เรา เป็นขวดเนี่ยมันราคาจะแพงกว่ามากกว่ากระป๋องแบบพ่นเราก็เลยซื้อแบบกระป๋องมาแล้วกันมาพ่นเอา อืม ก็ เดี๋ยว พระจะเอามะพร้าวที่พระปอกในวันนั้นได้คัดมาหมดแล้ว อ่านี่นะ เนื่องจากมะพร้าวนี่ เราเอามาแช่น้ำ ไม่แช่น้ำไม่ได้นะ ก่อนจะเราเอามาตั้งข้างนอก ถ้าเราปอกเปลือกออกแบบนี้ ถ้าเราไม่ได้พ่นเลกเกอร์เนี่ย มันจะทำให้ เอ่อ มะพร้าวกะลามะพร้าวนี่มันจะแตก มันโดนลมแล้ว รู้สึกว่าถ้าโดนแดดเนี่ย มันแตก มันร้าว ก็เลยก่อนจะ เราทิ้งไว้เนี่ย เราก็ต้องเอามาแช่แบบนี้ แต่แช่นานไม่ได้เดี๋ยวเน่า เดี๋ยวเน่า แต่ คลิปนี้ก็เดี๋ยวได้โอกาสแล้ว เดี๋ยวเราพ่นก่อนเสร็จแล้วเราค่อยตกแต่งต้นที่หลัง พ่นพ่นพ่นมันก่อนอ่าเดี๋ยวไปดูกัน ไป ไปดูนี่เลย เดี๋ยวเราจะมาพ่นข้างหลัง นี้จะ มี ครูเขาสอนเด็กอยู่ เด็ก ตัวเล็ก อืม เนี้ยวาง เนี่ยมะพร้าวที่ เราจะนำมาขัด เนื่องจากเราเช็ดน้ำให้สะอาดก่อน เช็ดน้ำให้มันแห้ง เออ เช็ดน้ำให้มันแห้งก่อน เราจะได้พ่นเลกเกอร์เนี่ย มันจะไม่ชื้น อืม เราก็วางแบบนี้ ก็ไม่ต้องสงสัยนะ ที่เราบาง เดี๋ยวต้องมาทำว่า เอ้าทำไมไม่แต่งก่อน ก่อนจะฉีดเลกเกอร์ เออ เนื่องจากเราอะใช้แบบสเปรย์ ใช้แบบสเปรย์พ่น เออ ไม่ได้ใช้แบบ ใช้ ทาถ้าเราใช้ทาเนี่ยเราแต่งก่อนแล้วเสร็จแล้วเราทาสามารถบังคับทาตรงนี้ตรงนี้อย่าให้โดนต้นได้แต่ถ้าเราใช้สเปรย์มันบังคับไม่ได้เราฉีดไปก่อนเสร็จแล้วเราค่อยแต่ง แต่งปุ๊บไอ้เลกเกอร์ที่มันติดตามต้นเนี่ยมันก็หลุดไปด้วยเลย ก็แบบสูตรพระอืมก็เราแต่สูตรใครสูตรมันเนาะเราไม่สามารถที่จะ ชี้นำได้แต่เราจะทำแบบ ง่ายๆอ่าที่เราสะดวกอ่ะ ก็ ให้มันแห้งเสร็จแล้วก็ เราสามารถ พ่นเลกเกอร์ลงไปได้เลยก่อนพ่นนี่เราก็อย่าลืม เออปิดจมูกด้วยนะ เดี๋ยวกลิ่นเข้าจมูก เดี๋ยวเราไปเอามะพร้าวที่เรา เออลงเลกเกอร์เสร็จแล้วเนื่องจากเราเราทาเลกเกอร์ลงข้ามคืนไว้ เดี๋ยวช่วงนี้ฝนจะตกแต่ครูเขารดน้ำต้นไม้ขยัน เออนี่ลมแรงมากเลย ดูดูต้นไม้ ต้นไม้ปลิวเลยปลิวไวเลย ลมมันจะแรง ก็ ดูท่าทางฝนจะตกก็เลยเนี่ยเรา ครูรดน้ำโดน โดนเลยนี่ เราเอาทาเลกเกอร์เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ เราเอามาแขวนไว้เพื่อ ให้มันแห้ง อืม เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยเนี่ยเป็น มะพร้าวที่เราเตรียมไว้ เตรียมไว้แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาแต่งก่อน เนื่องจากเราแต่งก่อน แต่งเสร็จแล้วค่อยเอาไปลงกระถางก็ทุกทุกอย่างมันหลายขั้นตอนหน่อย อ่า เดี๋ยวแต่งก่อน นี่นะเดี๋ยวเรา จะค่อยๆแต่ง ไอ้นี่ ให้มันเป็น ไอ้กาบ กลาบมะพร้าวในทางมะพร้าวอันเก่านี่ ให้มันออกหน่อย เพื่อให้มันสวยงามเนื่องจากเรา ทาเลกเกอร์เรียบร้อยแล้วเลกเกอร์เรียบร้อยแล้วป้องกันมันแตกนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเตรียมอันนี้ คัตเตอร์เราก็เตรียมคัตเตอร์ไว้เลย เตรียมคัตเตอร์ไว้เลย เดี๋ยวค่อยเอาไปลงกระถาง นี่นะ อันดับแรกเราก็เลาะเลาะไป เลาะเส้นมันไอ้ใยที่มันเกาะเนี่ยเลาะไป เลาะใย อันนี้ อันนี้ก็แงะแงะออก ค่อยๆค่อยๆแงะนะ อืม เนี่ยออกถ้าดึงพรวดพลาดไปเลยไม่ได้เดี๋ยวมันขาด มันจะขาด ลงแรงหน่อยตรงนี้ นี่นะเราต้องแต่งค่อยๆแต่งนะค่อยๆแต่ง นี่นะได้ประมาณนี้ที่เรา เตรียมไว้ ก็แต่งให้ประมาณนี้แต่งไอ้ต้นกิ่งใหญ่ๆเนี่ยให้มันขาดออกไปแล้วแหวกมัน ให้มัน เพื่อให้มันมันมีโคนตัวนี้ให้โคนมันแก่ขึ้นเหมือนต้นมะพร้าวเนาะเดี๋ยว ตรงนี้เราบังคับมันให้มันแตกเดี๋ยวเราต้องตัดอีกนิดนึงก่อนจะลงกระถางก็เดี๋ยว ไปดูตอนลงกระถางแล้วกันนี่ ไป